เปิดโพสต์ล่าสุดลิซ่าแบล็คพิงค์มีคนกดไลค์ทะลุสิบล้าน ฮอตสุดๆแบบฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับนักร้องไอดอลสาวคนดังอย่างลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่าแบล็คพิงค์เพราะนอกจากจะมีแฟนๆทั่วโลกแล้วตอนนี้ผู้ติดตาม อินสตาแกรม ยังพุ่งไปถึง เก้าสิบเก้า ล้านคนแล้วอีกด้วยและเชื่อว่าในอนาคตจะต้องทะลุ หนึ่งร้อย ล้านคนเป็นอย่างแน่นอนซึ่งต้องบอกเลยว่านอกจากผู้ติดตามจะเยอะแล้วยอดไลค์ยังสูงเป็นอันดับต้นๆของวงการอีกด้วยล่าสุดก็มีคนกดไลค์โพสต์ทะลุสิบล้านภายในเจ็ดวันด้วยซึ่งโพสต์นั้นก็คือลุกร่วมงานเลี้ยงรับประทานอาหารค่ำณพระราชวังแบ็คกิงแฮมประเทศอังกฤษโดยมีแรงบันดาลใจมาจากชุดของเจ้าหญิงซึ่งโพสต์นี้ก็มาแรงจนมียอดไลค์ทะลุสิบล้านไปแล้วอีกด้วยแหมก็ต้องยอมรับเลยแหละค่ะว่าความปังของลิซ่านั้นไม่มีที่สิ้นสุดเลยจริงๆและตอนนี้มูลค่าต่อโพสต์ใน ไอ จี ก็สูงสุดๆด้วยเพราะไม่ว่าจะถือหรือว่าจะรีวิวอะไร ก็จะขายดิบขายดีจนขึ้นโซเอาภายในเวลาอันรวดเร็วจึงไม่แปลกที่หลายแบรนด์จะรุมจีบให้ไปร่วมงานด้วยรวมถึงยกให้เป็นลูกรักของแบรนด์กันเลยทีเดียว